สวัสดีครับ ผมปาล์มครับ
สวัสดีค่ะ นิวค่ะ
พบกับเราสองคนในสาระดีๆ by Health Design
By Health Design วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเรื่องโรคข้อเข่าเสื่อมกันค่ะ ในโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ จะเกิดการเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อค่ะ ที่จะมีทั้งด้านรูปร่างโครงสร้าง และการใช้งานของกระดูกข้อต่อ และกระดูกบริเวณใกล้ข้อค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะจะไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ค่ะ และจะมีอาการรุนแรงมากขึ้นตามลำดับนะคะ โดยสาเหตุที่พบนะคะ จะมีอยู่สองสาเหตุค่ะ โดยสาเหตุที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสาเหตุแบบปฐมภูมิ หรือแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะโดยจะเกิดการเสื่อมนะคะของกระดูกผิวข้อตามช่วงวัย โดยปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการเสื่อมค่ะ เช่น คนที่มีอายุนะคะมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป ในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย หรือในคนที่มีน้ำหนักเกินนะคะ และเกิดจากการใช้งานค่ะ หรือจะมีการทำกิจกรรมนะคะที่มีแรงกดต่อข้อเข่าค่ะ เช่นการนั่งคุกเข่า การนั่งขัดสมาธิ การนั่งพับเพียบเป็นต้นค่ะหรือจะเกิดจากความบกพร่องของส่วนประกอบของข้อค่ะ เช่น ข้อเข่าหลวม กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง และกรรมพันธุ์ค่ะและแบบที่สองนะคะ เป็นแบบการเสื่อมแบบทุติยภูมิค่ะ หรือเป็นการเสื่อมแบบทราบสาเหตุนะคะ เช่นประสบอุบัติเหตุที่บริเวณข้อหรือว่าเส้นเอ็นนะคะ หรือจะมีการใช้งานที่บริเวณข้อเข่า เช่นการทำงานหรือว่ากีฬาค่ะ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคเกาต์ และโรคของต่อมไร้ท่อนะคะ เช่นอ้วนเป็นต้นค่ะ
ต่อมานะครับเป็นทรายของโรค โอ เอ อันดับแรกนะครับก็คือจะมีอาการปวดเข่านะครับ โดยอาการปวดเข่าเนี่ยจะเป็นเป็นหายหายนะครับมากกว่า หก เดือน หรือทำกิจกรรมระยะเวลานานอย่างเช่น เดินทางไกล นั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ ขึ้นลงบันไดเป็นต้นนะครับ อันดับสองนะครับก็คือข้อเข่าติดรู้สึกฝืดนะครับ โดยตื่นตอนเช้ามาเนี่ยครับจะรู้สึกว่าฝืดข้อเข่าน้อยกว่า สามสิบ นาที หรือเท่ากับ สามสิบ นาทีนะครับถ้าไม่มีการขยับข้อเข่าเนี่ยระยะเวลานานเนี่ยก็จะรู้สึกฝืดได้นะครับ และก็งอเข่าเหยียดเข่าเนี่ยไม่ได้สุดช่วงนะครับ สามนะครับมีเสียงในข้อนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามีเสียงก๊อบแก๊บนะครับบริเวณข้อเข่าเวลาเรางอเข่าเหยียดเข่านะครับสี่นะครับมีจุดกดเจ็บบริเวณข้อเข่านะครับ เมื่อเรามือเนี่ยครับไปจับบริเวณข้อเข่าเนี่ยจะรู้สึกเจ็บนะครับ ห้านะครับข้อเข่าผิดรูปนะครับ เราจะสังเกตได้คือมีลักษณะเข่าเนี่ยโตขึ้น หรือมีกระดูกนูนขึ้นมา หรือมีลักษณะเข่าโก่งขึ้นมานะครับ หกก็คืออาการบวมนะครับ จะมีปวดบวมแดงร้อนนะครับ ซึ่งเกิดจากการอักเสบภายในข้อเข่านะครับ
หากใครมีปัญหาข้างต้นนะคะ สามารถเข้าปรึกษาได้ที่สหคลินิก Health Design ค่ะ หรือทาง ไลน์ Official ได้ค่ะ
แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในสาระดีๆ by
Health Design
Health Design สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ